สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิจารณ์เรื่องความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยี จากบทความระบบเครื่องสแกนลายนิ้วมือ Fingerprint Scanner ของกลุ่ม Fabulous ครับ เนื่องด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ล้ำยุค ล้ำสมัยอย่างมากในปัจจุบัน มีสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบาย ให้กับชีวิตประจำวันของเรามากมาย แต่ในทางกลับกัน ความคิดจิตใจของคนเรานั้นกลับไม่ได้พัฒนาตามไปสักเท่าไหร่ เพราะยังมีคนที่จ้องจะหาช่องว่าง หรือช่องโหว่ของเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็วนั้น มาหากินในทางมิชอบ หรือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ที่เป็นคดีต่อบุคคลอื่นนั่นเอง ซึ่งการกระทำนี้เป็นความผิด และยังละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความเป็นส่วนตัว หรือด้านสิทธิในทรัพย์สิน ดังนั้นผู้ที่พัฒนาเทคโนโลยีจึงต้องพัฒนาทางด้านระบบที่จะมาช่วยให้เทคโนโลยีมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และยังช่วยให้ผู้ใช้งานมีความสบายใจ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับองค์กร อย่างเช่น Internet Banking ก็จะมีระบบรหัสผ่านหลายขั้นตอน ก่อนที่ผู้ใช้จะสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน โอนเงิน จ่ายค่าบิลต่างๆ หรือแม้แต่เติมเงินโทรศัพท์ หรือบางทีอาจจะเป็นอุปกรณ์ทางกายภาพ ที่จะมาช่วยเสริมความปลอดภัย อย่างเช่นที่ล็อกคลัตช์รถยนต์ หรือระบบล็อกต่างๆในมอเตอร์ไซค์ หรือบ้านเรือนต่างๆ คอนโด หอ ผมคิดว่าความปลอดภัยนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอ ในการตัดสินใจอะไรสักอย่าง นั้นหมายถึงความเสี่ยงต่อการเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของเรา แต่ความปลอดภัยที่ว่านี้ต้องแลกมาด้วยเงินจำนวนที่สูง ตามระบบที่มีความปลอดภัยสูงนั่นเอง พูดอีกทางนึงก็คือผันแปรไปตามราคาของอุปกรณ์ ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีแบบใหม่ที่มาช่วยเพิ่มในด้านของความปลอดภัย นั่นก็คือเทคโนโลยีรักษาความปลอดภัยที่ใช้การพิสูจน์ตัวตน โดยเรียกว่า ไบโอเมตริก ของเฉพาะบุคคล นั่นก็คืออะไรก็ตามที่สามารถนำมาเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน อย่างเช่น ลายนิ้วมือ ใบหน้า ม่านตา หรือสิ่งที่มาใช้แทนตัวตนก็ได้ อย่างเช่น คีย์การ์ด หรือว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็จะเป็นแบบว่าการ์ด อย่างเช่น การ์ดของรถไฟฟ้า หรือที่จะใช้เข้าในหอ หรือคอนโดต่างๆ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้ในหลายๆแบบ ไม่ว่าจะในด้านความปลอดภัย ในด้านการเข้าสถานที่ต่างๆ เช่นคอนโด หรือแม้แต่ประตูบ้านในปัจจุบัน ก็สามารถใช้นิ้วสแกน สแกนม่านตา หรือใช้ใบหน้าสแกนได้แล้ว หรือจะเป็นการนำมาเช็คการเข้างาน ขาด ลา มาสาย เพราะเทคโนโลยีนี้มีการปลอมแปลงที่ยาก การที่จะระบุตัวตนนั้นต้องเป็นบุคคลนั้นจริงๆ ตามที่เคยการทำการชี้เฉพาะไว้ในเครื่องก่อนแล้ว เทคโนโลยีนี้ยังช่วยในการสืบสวน การทำงานของตำรวจได้ง่ายมากขึ้น เพราะไม่ใช่แค่เพียงลายนิ้วมืออย่างเดียวเท่านั้น แต่การระบุตัวคนร้ายนั้นสามารถทำได้จากเสียง ดี เอ็น เอ หรืออื่นๆ อย่างที่เราเห็นในหนังกันอยู่บ่อยๆ หรือแม้แต่ในมือถือสมาร์ทโฟน ชื่อดังอย่าง Apple ในปัจจุบัน ก็ยังใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกหน้าจอ แต่ในสื่อสังคมออนไลน์ เราก็จะเห็นได้ว่ามีการแชร์ให้เห็นว่าบางคน ก็สามารถเอาข้อศอกมาสแกนได้บ้าง หรือว่าเอาหัวนมมาสแกนกันบ้าง แต่ที่หนักสุดเลย คือที่ผมเคยเห็นมีคนเอาอุ้งเท้าของแมวมาสแกน ผมก็เลยงงแล้วก็สงสัยจริงๆว่า จริงๆแล้วเราสามารถเอาส่วนไหนมาสแกนก็ได้หรือเปล่า ขอแค่ให้มีร่องรอยที่ตรงกับการทำงานของเครื่องสแกนนิ้ว เพราะหลักการทำงานเครื่องสแกนนิ้วนั้น จะนำเอาผิวหนัง ของส่วนที่เป็นสันและร่องของเรา คุณลักษณะของ ร่องรอยนี้ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามอายุหรือช่วงเวลา นอกจากจะมีเหตุที่ทำให้ลายนิ้วมือหรือร่องตรงนี้เปลี่ยนไป เช่น เกิดอุบัติเหตุตรงนิ้วทำให้ลายนิ้วมือเปลี่ยนไป หรือเกิดเหตุนิ้วขาด เทคโนโลยีปัจจุบัน จำพวกสแกนลายนิ้วมือนี้หรือสแกนใบหน้า มีความนิยมใช้กันมากขึ้น เนื่องจากราคาที่ถูกลง และหาซื้อได้ง่าย แต่ราคาอุปกรณ์ประเภทนี้ ก็จะผันแปรไปตามคุณภาพของวัตถุดิบ ชิ้นส่วนและระบบการทำงาน ซอฟต์แวร์ของเครื่อง ตามที่แต่ละบริษัทนั้นจะพัฒนาขึ้นมา ว่าจะให้มีความคงทนหรือความปลอดภัยมากเพียงใด และยังรวมไปถึงบริการหลังการขายของผลิตภัณฑ์นั้นด้วย อย่างประสบการณ์โดยตรงของผม ผมก็เคยไปทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ก็มีการใช้เครื่อง สแกนใบหน้า เช็คในการ เข้างานของพนักงาน หรือในการขาดลามาสายได้อย่างแม่นยำ เพื่อที่จะนำมาคำนวณเงินเดือนของแต่ละรอบเดือน หรือแม้แต่ในห้องของเซิร์ฟเวอร์ของโรงแรม ก็จะมีเครื่องสแกนลายนิ้วมือที่จะอนุญาตให้เฉพาะ บุคคลที่มีสิทธิ์เท่านั้น อย่างเช่น หัวหน้าแผนก ไอ ที Administrator General Manager หรือว่า Managing Director หรือจะรวมถึงเจ้าของโรงแรม ที่สามารถเข้า ห้องนั้นได้ และยังมีในส่วนของ Back Office ก็คือออฟฟิศของ แผนกบัญชีหรือแผนกเซลล์ ก็จะมีประตูที่จะต้องใช้คีย์การ์ด เพื่อความปลอดภัยที่จะไม่ให้บุคคลภายนอกหรือแขกที่มาพักในโรงแรม อาจจะพลาดเดินหลงเข้ามาในส่วนพื้นที่ของพนักงานได้ หรือแม้แต่ในส่วนของห้องพักก็จะใช้คีย์การ์ดในการเปิดห้อง หรือเปิดไฟ ก็จะเหมือนกับโรงแรมทั่วไปที่เราเคยพักกัน แต่บางทีคนที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลหรือพื้นที่ต่างๆ อาจจะใช้สิทธินั้น ไปในทางผิดหรือทางมิชอบ จากที่เราเห็นตามข่าวต่างๆ ที่บางทีคนร้ายหรือผู้ที่ประสงค์ไม่ดี ก็จะเป็นคนที่อยู่ภายในองค์กรซะเอง อย่างเช่นข่าวที่ปล้นตู้ เอ ที เอ็ม ที่เราเห็นบ่อยๆ ว่าผู้ต้องหานั้น เป็นพนักงานที่ทำงานปัจจุบันบ้าง หรือเป็นพนักงานเก่าที่ถูกไล่ออกจากงานไปแล้ว หรือบางทีก็เป็นพนักงานในปัจจุบัน ที่เป็นผู้ร่วมขบวนการในการก่อคดีนี้ก็ได้ แต่ผมคิดว่ารูปแบบการรักษาความปลอดภัยโดยใช้อุปกรณ์ ที่มีการทำงานแบบนี้ ก็ยังมีข้อเสียอยู่นิดนึง นั่นก็คือยังต้องใช้ไฟฟ้าในการทำงาน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยี ไบโอเมตริกอย่างนี้ จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่สำรอง แต่ถ้าเกิดในกรณี ที่มีเหตุฉุกเฉินจริงๆ อย่างเช่น ไฟฟ้าดับเป็นเวลานานมาก ทำให้แบตเตอรี่สำรองก็หมดไปด้วยเช่นกัน หรืออาจจะเป็นการขาดการดูแลรักษาบำรุงอุปกรณ์ ให้สมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ก็เหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปนั่นแหละครับ ดังนั้นจึงควรมีการใช้วิธีอื่น ที่ควบคู่กันไปด้วย เช่นในกรณี ที่ประตูแบบสแกนลายนิ้วมือเกิดเสียหรือทำให้เกิดประตูล็อกขึ้นเอง ก็ควรจะมีหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่คอยใช้วิธีที่เฉพาะหรือทำให้ประตูนั้นเปิด เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน หรือเป็นส่วนหนึ่งของระบบของความปลอดภัย จากการที่มีคนร้ายหรือผู้ไม่หวังดีพยายามจะเข้าหรือผ่านประตูนั้นไป อย่างไรก็ตามความปลอดภัยก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราด้วย ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะช่วยให้ระบบของเราปลอดภัยมากขึ้น หรือทำให้ชีวิตประจำวันของเรามีความสะดวกสบายมากขึ้น เราก็ยังคงต้อง ระวังตัวเองอยู่ดี เพราะภัยอันตราย มาในรูปแบบใหม่เสมอ ถ้าเราไม่ระวังตัว เราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้